แน่นอนครับนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ หกร้อย คำเกี่ยวกับเครื่องบินขับไล่ F ห้า Tiger ไอ ไอ ในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นภาษาไทยเขียนเป็นย่อหน้ายาวโดยไม่มีหัวข้อ พร้อมสำหรับใช้ในช่องของคุณ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Buzzing แหล่งรวมความรู้และความมันของคนรักยานพาหนะ ทั้งบนพื้นถนนและบนฟากฟ้าสำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเครื่องบินขับไล่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและยังคงถูกใช้งานในหลายประเทศทั่วโลกอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือ F ห้า Tiger ไอ ไอ เครื่องบินขับไล่ขนาดเบาอเนกประสงค์ที่ได้รับการพัฒนาโดยบริษัท Northrop ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ F ห้า ได้รับการปรับปรุงและอัปเกรดให้สามารถปฏิบัติภารกิจในยุคสมัยใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น F ห้า Tiger ไอ ไอ เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ออกแบบมาตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แต่ด้วยความทนทานน้ำหนักเบาและต้นทุนในการดูแลรักษาที่ต่ำ ทำให้มันยังคงเป็นที่นิยมในหลายกองทัพทั่วโลก รวมถึงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย จุดเด่นของ F ห้า อยู่ที่การออกแบบที่เรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพ ความสามารถในการบินเร็วและเคลื่อนไหวคล่องแคล่วเหมาะสำหรับทางกิจการสกัดกั้น การลาดตระเวนหรือแม้แต่การฝึกนักบินขับไล่สำหรับในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เครื่องบินรุ่นนี้ได้รับการอัปเกรดทั้งทางด้านอาวุธ อิเล็กทรอนิกส์และระบบเรดาร์เพื่อให้สามารถรองรับสนามรบยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยภัยคุกคามจากอากาศสู่อากาศและจากพื้นสู่อากาศได้ดียิ่งขึ้น แม้จะเป็นเครื่องบินรุ่นเก่าแต่ F ห้า Tiger ไอ ไอ ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่นี้มีราคาที่ค่อนข้างสมเหตุสมผล โดยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่องขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และระบบที่เลือกติดตั้ง ซึ่งเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่ยุคที่ สี่ หรือ ห้า ที่ราคาสูงกว่าหลายเท่าแล้ว F ห้า ถือเป็นตัวเลือกที่ประหยัดและคุ้มค่า เหมาะสำหรับประเทศที่ต้องการรักษากำลังทางอากาศโดยไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาล ในด้านเครื่องยนต์ F ห้า Tiger ไอ ไอ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Turbojet General Electric เจ แปดสิบห้า จำนวน สอง เครื่องทำให้สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมค หนึ่งจุดหก หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมง มีพิสัยการบินประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตร ในภารกิจปกติและหากติดถังเชื้อเพลิงสำรองก็สามารถบินได้นานยิ่งขึ้น ระบบส่งกำลังแม้จะยังเป็นระบบแบบดั้งเดิมแต่ก็มีความเสถียรสูงและได้รับการพิสูจน์แล้วจากการใช้งานจริงในหลายสมรภูมิ ในแง่ของความประหยัดเชื้อเพลิง F ห้า อาจไม่ใช่เครื่องบินที่ประหยัดที่สุดเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีทันสมัย แต่ด้วยน้ำหนักเบาและรูปทรงที่ออกแบบมาให้มีแรงต้านอากาศต่ำ จึงทำให้การสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ในระดับที่ยอมรับได้ โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ลิตรต่อชั่วโมงการบินทั้งนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะภารกิจและความเร็วที่ใช้บินจริงในสนาม ภายในห้องนักบินของ F ห้า รุ่นปรับปรุงในปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการติดตั้งจอแสดงผลแบบดิจิทัล หน้าจอ Head Up Display เอช ยู ดี และระบบควบคุมการบินที่พัฒนาให้สามารถใช้งานร่วมกับอาวุธยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้จะเป็นเครื่องบินขนาดเล็กแต่ก็มีพื้นที่เพียงพอสำหรับนักบินหนึ่งหรือสองคน ขึ้นอยู่กับรุ่นโดยมีระบบ Ejection Seat และระบบออกซิเจนอัตโนมัติเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของนักบินในทุกสถานการณ์ แม้ว่าเครื่องบินขับไล่จะไม่มีห้องโดยสารหรือพื้นที่เก็บสัมภาระแบบรถยนต์ แต่ในด้านของความสะดวกสบาย เอฟ ห้า ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่เหมาะสมสำหรับภารกิจที่มีระยะเวลาไม่ยาวนานมาก เบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อลดอาการเหนื่อยล้าของนักบิน ระบบปรับอากาศในห้องนักบินก็ได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเช่นกัน ในแง่ของระบบ Infotainment และการเชื่อมต่อ แม้จะไม่ใช่ฟีเจอร์หลักในเครื่องบินขับไล่ แต่ เอฟ ห้า ที่ได้รับการปรับปรุงในปี สองพันยี่สิบห้า นั้นสามารถเชื่อมต่อกับระบบการรบแบบเครือข่าย Network Centric Warfare ได้อย่างเต็มรูปแบบทำให้นักบินสามารถรับข้อมูลจากเครื่องบินลำอื่น หรือจากฐานบัญชาการภาคพื้นดินได้แบบเรียลไทม์ ถือเป็นการยกระดับขีดความสามารถให้ใกล้เคียงกับเครื่องบินขับไล่ยุคที่ สี่จุดห้า สำหรับด้านความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือนักบิน เอฟ ห้า Tiger ไอ ไอ ในเวอร์ชันล่าสุดติดตั้งเรดาร์แจ้งเตือนการถูกล็อกเป้า ระบบเตือนภัยการถูกยิงจากมิสไซล์ ระบบตัดการทำงานของเครื่องยนต์ในกรณีฉุกเฉิน และระบบควบคุมเสถียรภาพอัตโนมัติ ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้นักบินสามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่อันตรายได้มากยิ่งขึ้น สรุปแล้ว เอฟ ห้า Tiger ไอ ไอ คือเครื่องบินขับไล่ที่แม้จะมีต้นกำเนิดมาแล้วกว่าครึ่งศตวรรษ แต่ด้วยการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องในปี สองพันยี่สิบห้า ก็ทำให้มันยังคงมีศักยภาพในการปฏิบัติการได้อย่างยอดเยี่ยมในสนามรบยุคใหม่ ด้วยราคาที่ไม่สูงความง่ายในการดูแลรักษาความคล่องตัว และเทคโนโลยีที่เสริมเข้ามาใหม่ทั้งหมด ทำให้ เอฟ ห้า กลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่คุ้มค่า และน่าจับตามองมากที่สุดในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนา หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง BikeBuzzing ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ